สวัสดีน้องทุกคนตอนนี้ก็จะกลับมาจากการจนาบุรีเนาะไปเทียวเล็กครับเว้นที่ีสอตอนนี้กลับมาที่เหมาะส์แล้วตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าเนาะเพราะว่ากลางคืนเขาเมื่อยแห้งเนาะจากการเดินทางตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าอยู่ที่ห้องแรมดอนเมืองเนาะเพราะว่ามานอนอยู่นี่ตอนนี้บรรยากาศตอนเช้าก็มีฝนตกโปรยปลายเนาะลงมาเลยเนาะ อยู่แถวใกล,ใกลๆเนะสนามบินตอนเมืองเ,อเพื่อจะบินกลับลาวแล้วก็ไปจะกลับอย่านาอนยจะอยู่ไทยเนาะเพราะว่ายินลาวนี่ถึกโต๊ะถึกต้มมาหลายเนาะก็ไป่ว่าจะมาอยู่ไทยดโดดเลยเนาะ <c oughs> ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางด้านหน้าเนาะ <c oughs> ทางด้านหน้าของห้องแรมที่ว่าเรานอนเมื่อคืนนี้เนาะ <c oughs> นี่เลยเมื่อคืนนี้เลยเนาะ ฝนตกโปรยปลายเนาะการมาเที่ยวกะม่อนเนาะได้ประสบการณ์หลายๆอย่างเลยแหละมาครับมามาสองตัวขุดวันขุดตุ้ยเลยเนาะทุกคนมันเนย่างจนทีโบได้ตุ้ยแหงขนาดแต่แพงเนาะอุ้ยรวยจุมมีกระหอกเองเนาะโอ้คิดว่าเป็นเครือเข่าแถวบ้านนั่นเองเนาะกระหอกเนาะ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นรถตู้เนาะขึ้นรถตู้เพื่อจะไปสนามบินเนาะออกเดินทางไปเลยเนะฝนกระตกตอนเช้าเลยเนะเพื่อจะไปสนามบินดอนเมืองเนาะ <c oughs> เพื่อจะบินไปที่อุดร <c oughs> ก็บ่สบายนะ่ะป็นไข่มาโอ้ย <c oughs> ตอนนี้ก็ฮอดสนามบิน้วเนาะ <c oughs> ดอนเมืองเนาะนี่เป็นทางด้านหน้าเนาะสันสองสันสามนี่แหละประมาณนี้เลยเนาะ มองหน้าทีมองนี่ก็เข้ามาทางด้านในขากลับเับาจะขีเนนเน่เป็นยนต์เป็นยนต์หรือว่าบินของสายการบิน,น,นไลออนแอร์เนาะวันแอร์เดี๋ยวไปส่งกันจะอยู่แถวไหนกลับแล้วเนาะริมกับบ้าม,อมอ่อนย้อนมาเป็นไข่เนาะแต่ไม่ได้ไปเลาะใส่หลายเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นขี่รถเมล์รถบัสเนาะ เพราะว่าเดินทางโคตรไกลเลยนี่นี่เด็ก

เหน่าเน่างไดเดียว,ย,วยังไงอะไรดิตอนนี้เนาะห้องก็ได้ขี่แกลบเนาะรถรถแท็กซี่แกลบนะเนาะออกจากสนามบินดอนเมืองไปแล้วเนาะตอนนี้ก็ได้ฮอด,ด้านสากลเนานะอ่าตอนนี้เป็นด้านของประเทศไทยเนาะเลืเลเ่องเรรถเมล์เนาะเพื่อที่จะที่รถเมล์เนาะข้าม ขวา้โป่งเนาะคุณภาพมันจะข้ามไปจำเข้าอยู่ทางด้าน,นด้านของประเทนลาเนะด้านบงจัดนี่ใช้เวลาที่ประมาณ5 4าสีหนาทีนาะเพื่อจะขี่รถเปเตนด้านไทยไปหาด้านลาบใช้รถมีนีนีนีรั1 0ิบนาท่ ตอนนี้ก็ได้ออกเดินทางเรียบร้อยเนาะจากดานประเทศไทยเนาะเพื่อจะกลับเข้าสู่ดานประเทศลาวนั่นเองเนาะจะไปประมาณห้าหกมือเลยเนาะดนเติบอยู่อ่าเป็นบอกว่ายุดก่อนว่ามีปลายอยู่นี่เนาะแต่คนในเต็มเลยเนะเราะตลอดฤดูเมยเนะาะทำไมเต็มเพื่อนบอกออกคนวะ เต็มทุทกทขั้นเนาะทุกรอบเลยเนาะเพราะว่ามันในการดุนๆประมาณ30นาทีก็นเนาะหรือว่า10 15หาสาวนาทีเนี่ยจะมีเกี่ยวนึ่งไปแล้วก็กลับเลยเนาะสมมุติว่าไปแล้วก็มีคนท่าขึ้นอยู่คนแล้วก็กลับมาอีกเนาะสำหรับรถเมล์เนาะคือว่าไปแบบบอให้เสียเที่ยวทั้งซะไปแล้วก็มีคนท่าขึ้นรถเลยเนะอ๋อจะไปว่าเอาไว้ คนติดตะลอดเนะะาะระยะล่างกับพวกไก่นะี่ยประมาณ4-5กิโลนี่แหละจากด้านไทยไปด้านลาวเนาะพอจะได้ข้ามกลัวน้ำโพกันบาขี่รถกีบเรื่องนะเดี๋มาได้ขี่ไวเป็นไรเนาะค่อยๆขี่สมบิวไปนำเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ยังอยู่ทางประเทศไทยไนเนาะเดี๋ยวขี่ๆๆไปแล้วมันก็จะมีอะเครื่องกลางขั้วเนะาะจะเป็นทุ่งลาวไปเนาะ อนนี้ก็ยังปิดทุงชาไทยอยู่นี่ตอนนี้ก็ฮอดน้ำโคงแล้วเนาะขวมมตรภาพไยลาวเนาะตอนนี้น้ำโขงเนาะจากหนองคายไปอ่าคุรลวงวิงจัดเนาะมันจะมีถงไทยเนาะสำหรับขวเนาะเดี๋ยวจังหนก็นจะเปลี่ยนทุงลาวเนะวาะเพราะว่าครึ่งหนึ่งเนาะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็จะเปลี่ยนทุงลาวนี่นี้ฮอด ทุ่งลาวเลยวตอนนี้ก็แสดงว่าเราเข้ามาสู่ประเทศลาวเป็นที่เฮมฮอยเนาะโอ้ยลากรประเทศไทยเนาะไปหลายเมืองเลยเนาะตอนนี้แบบมาแล้วมาลาวเล็ว อ่าตอนนี้ก็ขี่รถเมย์มาฮอดอ่าด่านประเทศลาวนั่เดี๋ยวเราจะไปจำเข้าอยู่เนี่ยเนาะด่านนครหลวงวิ่งจันทร์อ่าไปครั้งนี้ก็ไปอยู่ประมาณสี่คนเดียวกันเนาะก็มีนีมีจ้อยแล้วก็บเปเลย์ื่นเนาะการจะจำเข้าแล้วก็เข้าสู่ประเทศลาวแล้วเนาะกาขอบใจสำหรับทุกท่านเนาะที่ว่าติดตามหรือว่าับสมมาฮอดน,นี้เนาะประเด็นพิธีการกับบุญยังรายเนาะเขาขอเซฟพอ,หอให้ ทุกท่านเนาะเดินทางไปมาุ้ยคมสุขภาพเนาะมร้อนนี้กันกล่าวคำว่าสบายดี